กราบเรียนท่านประธานที่เคารพผมอภิชาติ ศิริสุนทรผู้แทนราษฎรบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกล วันนี้ผมขอใช้สิทธิ์อภิปรายตามมาตราหนึ่งห้าสอง ท่านประธานครับ รัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาได้แถลง นโยบายต่อสภาแห่งนี้ว่าจะแก้ไขปัญหาความเหลื่อมล้ำทำให้พี่น้องประชาชนอยู่ดีกินดี จะแก้ไขปัญหาการกระจุกตัว ของที่ดิน กระจายให้ประชาชนได้มีได้ใช้อย่างเสมอภาค และยังเคยให้สัญญาไว้อีกว่า จะแก้ปัญหาการทุจริตคอร์รัปชันซึ่งเกาะกินสังคมไทยมายาวนาน ท่านประธานครับ ข้อเท็จจริงกลับไม่เป็นเช่นนั้น ซ้ำร้ายนโยบายโครงการกลไกที่สำคัญ ได้เอื้อให้เกิดการฉ้อฉลการทุจริตคอร์รัปชันไปทุกภาคส่วน ตั้งแต่กลไกระดับบน แม้กระทั่งกลไกระดับล่าง ท่านประธานครับผมมีกรณีตัวอย่างสไลด์ขึ้นตามเลยนะครับ ผมมีกรณีตัวอย่างที่เกิดขึ้น ซึ่งหลายท่านก็เรียกว่ากระบวนการสคบิน มาดูกันครับว่าเป็นอย่างไร รัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ได้มีโครงการเดินสำรวจออกโฉนดที่ดินทำกินและรางวัด รูปแปลงโฉนดที่ดิน โดยบอกว่าจะแก้ปัญหาการออกเอกสารสิทธิ์ให้พี่น้องประชาชนได้โดยเร็วแหละครับ นะครับ โดยการดำเนินการของศูนย์อำนวยการ ดำเนินการสำรวจออกโฉนดที่ดินจำนวนหกศูนย์ ในพื้นที่สามสิบห้าจังหวัดท่านประธานครับโครงการนี้ดูผิวเผิน น่าจะเกิดประโยชน์กับพี่น้องประชาชนมาก ถ้าออกเอกสารสิทธิ์ให้พี่น้องประชาชนโดยเร็ว ไม่ใช่นโยบายที่เอาประชาชนมาบังหน้า เหมือนกับการออกสปก สี่ขีดศูนย์หนึ่ง ที่มีปัญหามาแล้วในอดีต ซึ่งกลายเป็นช่องว่างให้นายทุน นักการเมืองบางกลุ่ม เข้ามาฉกฉวยเอาทรัพยากรของชาติมาเป็นของตัวเอง ดังนั้น สิ่งที่เกิดขึ้นเร็วๆที่จังหวัดกระบี่ ก็เป็นบทเรียนหนึ่ง เมื่อเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมาชาวบ้าน ได้มาร้องเรียนที่กรรมาธิการการที่ดินโดยผ่านสสประเสริฐพงษ์สอนนุวัฒน์พรรคก้าวไกล ท่านประธานครับให้ทางกรรมาธิการได้ตรวจสอบว่าการออกโฉนดครอบเกาะนุ้ยนอก มีการฉ้อฉลถูกต้องตามกฎหมายหรือไม่ เกาะนุ้ยนอกเป็นเกาะที่มีความอุดมสมบูรณ์ ไม่มีชาวบ้านอยู่อาศัย แต่ได้ใช้ประโยชน์ร่วมกัน เมื่อเวลาหลบมรสุมทางทะเล แต่อยู่ดีๆนายสมคิดก็นำสคหนึ่ง นายสมมิตรนะครับก็นำสคหนึ่งเลขที่ยี่สิบเอ็ด จากพื้นที่หมู่ที่สี่ ตำบล เกาะลันตาใหญ่ อำเภอเกาะลันตา จังหวัดกระบี่มาขอออกโฉนด ครอบ พื้นที่เกาะนุ้ยทั้งเกาะทั้งทั้งที่ เกาะนุ้ย ตั้งอยู่ที่หมู่ที่สาม ข้อมูลตามเอกสารระบุว่า ผู้ครอบครองทำประโยชน์เป็นสวนมะพร้าวครับท่านประธาน ลองดูตามแผนที่ตามสไลด์เลยครับ ครับทิศเหนือ จดสวนมะพร้าวของนายยาวแต่ดูตามภาพเป็นป่าสมบูรณ์นะครับท่านประธาน ไม่ใช่สวนมะพร้าว ทิศใต้ จดสวนมะพร้าวนายรูเตะ ตามภาพปรากฏว่าเป็นทะเลครับ ทะเลจะปลูกมะพร้าวได้ไหมครับท่านประธานไม่ได้แน่นอน ทิศตะวันออก จดสวนผลไม้ของนายลีดะซึ่งก็เป็นทะเลเช่นเดียวกัน ปลูกผลไม้ผลไม้ไม่ได้แน่ๆนะครับ ทิศตะวันตกจดทะเลเช่นเดียวกันเช่นเดียวกันครับท่านประธาน ท่านประธานครับคำถามก็คือว่ารัฐบาลประยุทธ์เนี่ย ไปสร้างสนามบินที่เกาะนุ้ยนอกตั้งแต่เมื่อไหร่ สคหนึ่งถึงบินออกมาจอดตรงนั้นได้ ในหลักการการสำรวจนะครับท่านประธานจะต้องมีการแจ้งเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองท้องที่ท้องถิ่น แต่ปรากฏว่าสุดท้าย นายชัยยุทธผอ.ศูนย์อำนวยการเดินสำรวจโฉนดที่ดินสุราษฎร์ธานีกลับได้ออกโฉนดสคบินนี้ให้นายสมมิตร โดยที่นายอำเภอ และท้องถิ่นไม่รู้เรื่องเลยครับ
วิชาระวังเอ่ยชื่อคนนอกระวังครับ
ครับเป็นข้อเท็จจริงครับท่านประธาน ผิดขั้นตอนเต็มๆครับ ผิดขั้นตอนยังไม่พอ เรื่องนี้ยังดำเนินการไปได้อย่างรวดเร็ว เป็นขบวนการ โดยเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายชัยยุทธได้เซ็นออกโฉนดให้นายสมมิตรก่อนที่ตนเองจะเกษียณอายุราชการเพียงสองวันครับ จากนั้น เพียงไม่ถึงหนึ่งเดือน นายสมมิตรก็ขายต่อให้นายจักรภพซึ่งเป็นพนักงานสอบสวนใน ดี เอส ไอ เมื่อวันที่ สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในราคา ห้า ล้านบาท นายจักรภพซื้อมาในราคา ห้า ล้านบาทครับท่านประธาน ก็เอาไปประกาศขาย ทันที ร้อยล้านบาท โอ้โห ซื้อมา ห้า ล้าน ขายตั้งร้อยล้าน ปรากฏว่า กำไร ยี่สิบ เท่าเลยนะท่านประธาน มิน่าถึงเกิดขบวนการนี้ ถ้าทางกมธ.ที่ดิน เราไม่ลงไปตรวจสอบ ป่านนี้เกาะนุ้ยนอกคงตกเป็นของนายทุน ใหญ่คนใดคนหนึ่งไปแล้ว ท่านประธานครับ ถึงตอนนี้ ท่านประธานคิดไหมว่าลำพังตัวละคร สามคนนี้ กล้าทำแบบนี้หรือเปล่าผมว่าไม่กล้าแน่ๆครับต้องมีขบวนการนะครับ ที่ใหญ่พอสมควรนะครับที่จะ อยู่เบื้องหลังในเรื่องนี้ถึงจะกล้าออกได้ เกาะนอกนอกเกาะนุ้ยนอกนะครับไม่ใช่พื้นที่เดียวที่อาจจะมีปัญหานะครับปรากฏว่ามี ที่ดินอีกสิบหกแปลงนะครับ ในทะเลอันดามันที่ออกโดยผอ.คนนี้คนเดียวกันนี่แหละครับ แต่ในวันนี้ท่านประธานครับ ผมต้องถามผ่านท่านประธานไปยังรัฐบาลว่าการใช้นโยบายของรัฐบาลมาแสวงหาผลประโยชน์ส่วนตนแบบนี้ ใครจะเป็นคนรับผิดชอบครับ และรัฐบาลมีมาตรการอย่างไรที่จะทำให้เกิดไม่ให้เกิดช่องว่าง ให้รัฐมนตรีข้าราชการคนในรัฐบาลรวมทั้งนายทุนใหญ่ แสวงหาผลประโยชน์จากทรัพยากรของชาติผ่านนโยบายของรัฐ ท่านประธานครับ หากเราเปรียบเทียบ การออกเอกสารสิทธิ์ ให้เกาะ นุ้ยนอก กับการออกโฉนดให้กับพี่น้องประชาชน ต่างกันราวฟ้ากับดินครับท่านประธาน ท่านประธานครับ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อเร็วๆนี้ที่จังหวัดระยองขึ้นวิดีโอด้วยครับขอคลิปวิดีโอครับ นี่เป็นเหตุการณ์ที่ทางเจ้าหน้าที่อุทยานนะครับได้ตัด ต้นทุเรียนของพี่น้องประชาชน ตำบลน้ำเป็น อำเภอเขาชะเมา จังหวัด ระยองเมื่อเร็วๆนี้ นี่เป็นการปฏิบัติ ที่กระทำต่อพี่น้องประชาชน ดูสิครับน่าอนาถขนาดไหน สวนทุเรียนได้ผลผลิตปีหนึ่งเป็นล้านที่ดินเพียงน้อยนิด แค่สี่ไร่เองครับท่านประธาน รัฐบาลใช้อำนาจนิยมในการจัดการ กับพี่น้องประชาชนอย่างนี้ ท่านประธานครับเหตุการณ์เหล่านี้สะท้อนให้เห็นว่ารัฐบาลไม่ได้ปฏิบัติตามนโยบายที่เคยแถลงไว้ต่อสภาที่มุ่งเน้นลดความเหลื่อมล้ำกระจายการถือครองที่ดินเพิ่มความเป็นธรรมให้กับสังคมตรงกันข้ามสิ่งที่รัฐบาลพลเอกประยุทธ์ทำกับ ทวีความเหลื่อมล้ำทวีความรุนแรงมากขึ้น นี่คือวิธีคิดแบบทหารในการจัดการป่าไม้ที่ดิน ที่ใช้อำนาจนิยม ในการจัดการ ภายใต้ นโยบายทวงคืนผืนป่า ภายใต้พรบอุทยานแห่งชาติ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ท่านประธานครับ ท่านประธานครับ ปัญหาเศรษฐกิจ ในปัจจุบันกำลังดิ่งลงเหวโดยไม่รู้ว่าจะฟื้นตัวเมื่อไหร่ ประชาชน ที่เคยอพยพจากชนบทชนบทมาอยู่ในเมือง ทยอยกลับบ้านโดยพิษของเศรษฐกิจ หากรัฐบาล มีวิสัยทัศน์สถานการณ์นี้ ต้องเป็นเรื่องของสิทธิ์ความมั่นคงในที่ดินนั่นคือหลังพิงฝาของพี่น้องประชาชน หากรัฐบาลมีวิสัยทัศน์และให้ความสำคัญกับประโยชน์ของพี่น้องประชาชนเป็นที่ตั้ง ควรต้องรีบมีแผนจัดการที่ดินทรัพยากรธรรมชาติอย่างเป็นธรรม ให้ประชาชนสามารถเข้าถึงปัจจัยการผลิต ดังคำกล่าวที่ว่าที่ดินคือชีวิตท่านประธานที่เคารพครับ หากผมเป็นรัฐบาลคงไม่ทำเช่นนี้หรอกครับ ถึงเวลาแล้วที่เราต้องปฏิรูปที่ดินขนาดใหญ่ โดยยึดเอาสิทธิความมั่นคงในที่ดินเพื่อการดำรงชีวิตของพี่น้องประชาชนเป็นเป้าหมายสูงสุด ไม่ใช่ยึดเอาความมั่นคงของรัฐบาลเป็นเป้าหมายสูงสุด เพราะผืนแผ่นดินนี้ เป็นของราษฎร ไม่ใช่ของหลวงตามที่เขา เอ่ยอ้างมาตามที่เขาหลอกลวง กฎหมายที่ดินฉบับไหนที่ล้าหลังหรือเป็นอุปสรรคในการปฏิรูปที่ดิน ต้องปฏิรูปแก้ไขหรือยกเลิกโดยเร็ว ระบบฐานข้อมูลที่ดินต้องถูกยกระดับให้เป็นฐานข้อมูลเดียวกัน และข้อมูลสาธารณะ ที่ประชาชนทุกคนสามารถเข้าถึงและตรวจสอบได้การจัดการที่ดินและทรัพยากรในแต่ละพื้นที่ต้องกระจายอำนาจให้ท้องถิ่น เป็นผู้กำหนดและบริหาร โดยประชาชนมีส่วนร่วม ท่านประธานครับ นี่คืออนาคตที่พี่น้องประชาชนในชนบทของผมอยากเห็น แต่คงไม่สามารถที่จะเกิดขึ้นได้ภายใต้รัฐบาลอำนาจนิยมพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ขอบคุณครับท่านประธาน
กรอกภาษีภงดครั้งนี้ อย่าลืมรหัส หนึ่งหกสี่ ให้พรรคก้าวไกล จัดเต็มแม็กซ์ไปเลย ห้าร้อย บาท ขอบคุณค่ะ